โอ้โห
แต่ถ้าว่าถ้าเล่น
ความจริง แล้ว
แต่ถ้าว่าถ้าเล่นคอออฟอะยังไงก็ได้คอออฟมันได้เปรียบอยู่ ยกเว้นจะเจอไอ้พวก
อืม
พวกมือไวอะมือผีอะ ไอ้เหี้ยกูยังกูกูยังเล็งไอ้
อืม
ตัวสไนยังไม่ถึง ศูนย์จุดห้า วิอะมันยิงกูแล้ว คือกูกำลังเล็งอยู่อีกนิดนึงอะกูเกือบจะถึงอะ ปุ้ง ตอนนั้นกูเก็บอารมณ์จัดๆเลย
มันเก่งแล้ว ตึงกันวะเนี่ย
ไอ้พวกมือผีเหี้ย
โอ้ย
ประเภทสไนกูไม่เข้าใจว่าประเภทสไนบางคนแม่งเอาสไนเข้าชาร์จทำได้ไงวะ
เอาข้าวโอ้โห
แล้วกูเล่นอะไรดีวะเนี่ย
ไม่นะข้าว เฮียบอกเจอเฮียอะอาสุจิวัตฟัก
เอามาโชว์แป๊บนึง
หนึ่งเก้าเก้าหก
ไม่เจอแต่กูไม่รู้กูจะเล่นอะไร นั่นกูเล่นมากิ
เอาเลย
これが王者の実力だ。
ได้ ไอ้เหี้ย
ก็มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอ่ะ
เสื้อกูฟอกโอโม่จริงเปล่าไม่รู้นะ
โอ้พอดีล่ะได้ test rune ตรงที่ว่า โฟกัสในเกมเนี่ยมันจะขนาดไหน เพราะฉะนั้นความหวังอยู่ที่มึงคนเดียว
มากี่ฟรีด้วยนะ
ไม่ฟรี
หืม
สนุกละงานนี้
หาย ชิบหาย
ทั้งกูกับฮาซีแม่งต้องเล่นต้องเล่นไอ้ไล่ตัวสามแต้มอ่ะ
ชิบหายแล้ว เย้ย
เหี้ย มึงลองหัดใช้มึงลองหัดใช้ท่า
แย่เลย
ตัดบอลส่งดูดิ
โหมันยากมันยากมันยากมากมากอะ very แบบสุดๆไปเลย จริงแบบส่งปกติก็ได้นะ
อืม
ถ้ากูไล่ฮาเซเอ้ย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 เออมึงมันไอ้เหี้ย
หลอน
โหถ้าถ้าส่งได้นี่จะดีมาก
โอเค แต่กูลองส่งให้มึงมั่งดีกว่าไอ้เหี้ยกูอยากรู้เหมือนกันอ่ะ
เอ็นอืมโดน มึงมันสวยสวยใจเย็นนะใจเย็นนะแป๊บ
นี่ไง โฟกัสในเกม
แม่มันหมุนมันหมุนแตก ลงลงลง
โอ้ยโฟกัสในเกมมันดีจริงๆ
มันหมุนได้นะมันมีมันมีเวลาประมาณน่าจะเกินสองวิหรือเปล่า
สองวิ
มันเร็วกว่าสองวิอีกนะไม่ดิมันนานมันนาน
อุ้ย โถ่ยฮาเซดังได้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ผิด
เอ้าส่งสกุลเงีย เฮียละ
โอ้โหไอ้เชี่ย
เอ้ยกูรู้หมดเลยจะทำอะไรเด็กน้อย
ลง
สวย อุ้ยสวย
พ่อมึงใส่อะไรมาเนี่ย
นี่ไงใส่โฟกัสในเกมไงน้องแต่มันไม่โฟกัสกับกูเลย
เอ้ยลงมาเนี่ย
ไม่ลง
บล็อก
แต่ระวังฮาเซหน่อยก็ดีนี่ไง
เออสวย ลง พยายามอยากลองดูว่าแสกหน้ากี่ลูกลงเนี่ย
สวย
ลงไป
โฟกัสในเกมมันไม่
แสกหน้ากี่ลูกจะลง
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะเพิ่งเลเวลสองเองน้อง
แม่ก็แบบบวกกับรูนผมด้วยไง
เอ้ยสวย กูเนี่ยสวย
Let's go เออ
โอเค รู้สึกใส่โฟกัสในเกมแล้วมันแม่นแปลกๆเว้ย
ตบรูนผม แน่นอน
อือหือเกือบสวย
เอ้ย
ได้เวลากู layup สามมันชนมั่ง
โดนไปดิ
เกมนี้พี่คุมเองน้อง นี่ไงกูมีปิดเส้นทางเวลห้า
อุ้ย ลงตัวนิ้วกู บ้าไอ้เหี้ย
ดงอยู่แล้ว มึงมึงอย่ายอมฮาเซดิ มันจะมันจะให้มึงไม่เกินห้าคะแนนนะ
ได้ดีได้ดิ
สวย
ลง
มันหมดแล้วจังหวะที่มึงไอ้หลอกมันเมื่อกี้
ไป
นี่ไงรู้จักไหมปิดเส้นทางเวลห้า โอ้ไม่ลงลูกแรก
ครั้งแรกในชีวิตเลยดิ ปล่อยไหม
ตามตามไปเลยตามคู่ตัวเองไปเลยไม่ต้องห่วงคู่พี่
เมียนตีแล้วผมจะเมียนตีแล้ว ไม่
นี่ไง
ยู
ไม่รู้หรอกว่ากูจะขึ้นหรือว่ากูจะอยู่กับที่น่ะมึงอย่ารู้เลย อือหือ
โหตบเลย
สวย มา
What the fuck
โอ้ ท่า
ไม่ลง
ห้องเลย
นี่กี่เม็ดแล้ววะ
เฮ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันใส่คุมเกมมาแล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว
อ้าหลอกแต่ไม่ลง เฮ้ย
หลง What
กูไม่ล้มแต่ โคกูเละล้ม
What
what the fuck เอาว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ นี่ไงจะรอจังหวะสองกูไม่มีหรอก
ตัดบอลในเหี้ย
โคตรแทง โคตรแทงใจไอ้เหี้ย เอ้ยคิดว่ากูไม่รู้เหรอโอ้โห แปลกๆนะใส่สัมผัสมือดีหรือเปล่าเนี่ยเหี้ย
ถึงจะมีมุ่งมั่นบล็อกแต่ก็ไม่ไหววะ
โอเค ถ้ามึงถ้ามึงคิดจะโกงตัวอย่างนั้นอ่ะก็ทำไปทั้งชาติเถอะ
ผมว่าฮาร์เลย์มันมีอันตีพี่ผม
โอ้สามแต้มเลยเหรอ
ไอ้กูว่าไม่ใช่ละ เอาได้ไหม อู
ได้ได้
้ สูงกว่าอีกอะ
เทนไซเอาไม่มี
เอ้าวัดเดี๋ยวกูปล่อยไอ้นี่แล้วกูปล่อยคันโยกไอ้ยิงแล้วไม่ใช่เหรอไม่มันยังกดค้างไว้อีกวะ
ไม่รู้รีบาวสวย
กูทำทุกอย่างเลย จุบนี่ไง
เอ้ยปิดเส้นทางเวลห้า โอ้โหย ห่างห้าแต้มไอ้เหี้ยต้องต้องตีต้องตี ต้องตีให้ได้ แล้วกูไม่ยอมแพ้ยอมแพ้ทำเหี้ยอะไรสวย โอ้
หนึ่งหนึ่งนาที ลง
โอ้คุย ไม่ได้ละ
รอเก็บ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  เก็บรอเก็บ ลงเออว้าว
เอาละสกัดสามแต้มไว้ให้ได้สองแต้มไม่ว่าสามก่อนเน้นสามก่อน
บล็อกโอ้โห
โอ้
อ้าวไม่โดนกูอีก
หลอนเหี้ยอะไรเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เสียสองดีกว่าเสียสาม
ไอ้เหรอ
อืม หลอน นี่ไงโฟกัสในเกมสุดยอด สวย
โอ้บล็อกไม่ได้
สี่แต้มในเวลาสิบเก้าวิ ยังไหวอยู่ นี่ไงจ่ายเพราะเอฟเฟกต์
อืม
กูจะส่งให้คงโอเล่เสือกโดนสกุลงิ
มันไม่ล้มเลยเรื่องจริงไหม อ่า เว้ย
มา กูเองก็ได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
อืม สติลคืนไอ้เหี้ย ไปเลยน้อง
เดี๋ยว
<laughs> กู
กด skill สามแล้วมือมือกูอยู่ปุ่มชูดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยเรื่องวุ่นๆของรุ่นกด steal เป็นบล็อกกดบล็อกเป็น steal